ประเพณีกองข้าวตามประวัติกล่าวกันว่านิยมจัดในฤดูร้อนราวเดือนเมษายนของทุกปี
ก็นักท่องเที่ยวนะครับที่ได้เข้ามาร่วมงานกองข้าวนาเกลือในวันนี้นะครับ ตามที่ทางท่านรองวุฒิศักดิ์นะครับได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานไปแล้วนั้นก็คือตามอย่างที่ทางท่านวุฒิศักดิ์ได้กล่าวไปนะครับ ก็เป็นประเพณีที่เรามีเป็นเป็นโอกาสพิเศษนะครับที่ทางคณะผู้บริหารนะครับตั้งพื้นที่ในการที่จะรับประทานอาหารทะเลได้ในในอนาคตนะรวมรวมถึงจะต่อที่จะผลักดันสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องชาวนาเกลือโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเรามีเรามีนโยบายในการที่จะทำ เอ่อสมัยนี้นะครับ เราได้ดำเนินการมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ โดยมีผู้ช่วยเลขาหน่องเนี่ยเป็นนะครับให้ชุมชนที่เนี่ยสร้างเศรษฐกิจไม่เฉพาะแต่ตลาดอย่างเดียวให้สามารถเดินเชื่อมโยงไปถึงนะครับ ตรงสะพานยาวได้ทุกวินาทีทุกนาทีเราคิดอยู่แล้วนะครับว่าเราจะทำยังไงให้กิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยต้องบอกว่าตัวแทนของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณคณะทำงานนะครับ มีหลายท่านในส่วนของลิงลมที่หายไปนานได้กลับมาอีกนะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับ
ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับและเราต้องสานต่อนะครับในวันนี้ ส่วนของเครื่องเซ่นสังเวยจริงๆที่มีอยู่วางบริเวณโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณโซนกลางตรงนี้เองเนี่ย ในช่วงนี้ทุกท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน
สวัสดิ์ พิพัฒนมงคล เราเหล่าชาววัฒนาสาสถาพร โปรดชุมนุมสโมสร ได้ประทานพรชัย ทุกคนล้วนภักดี มาสามัคคีชุมนุมกัน จากเปรตพลีเรียงตัววายหมายเพื่อความสวัสดิมงคล ทั่วทุกแห่งหนโสดเทินและมั่งมีสีสุขตลอดชั่วลูกชั่วหลานขอดลบันดาลให้เทวดานางฟ้า พูดผีปีศาจเจ้าที่เจ้าทางทุกตัวตน ปกปักรักษาชาวหมู่บ้านนาเกลือ
ถามเรียนทุกท่านนะครับนั่งประจำเก้าอี้นะฮะเพื่อเข้าสู่ลำดับพิธีการถัดไป ชุมชนโพธิสัมพันธ์
สวัสดิ์ พิพัฒน์มงคล เราชาวนาเกลือและท้องถิ่น
มีตรงกลางด้วยมีตรงกลางด้วย มีตรงกลางด้วย อย่าลืมตรงกลางอย่าลืมตรงกลางวนต่อวนต่อ
ปูมีปู
ปูไป
เอามีอะไรเอามีไส้กรอกเอาเด็กชอบเอาเลย
อ่ามีปูนึ่งปูนึ่ง
เดี๋ยวซุ้มอาหารนะซุ้มอาหารเดี๋ยวไปหมดนะอย่าเพิ่งรีบหมดนะ
รีบอิ่มแต่ก็รีบกลับ
อ่าราตรียาวไกลอย่าเพิ่งรีบหมดอย่าเพิ่งรีบหมด
อ่ะผี
กินทุกวันแล้วนะ
โอ้โห
ไม่กินทุกวันนะ
ถ้าไอ้นายเป็นผีป่านี่มึงยกขากลับบ้านเยอะโยกไป
เอายาวๆไปยาวๆไป เอายาวๆไปเลยอีกหนึ่งรอบเร็ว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 
พี่น้องชาวนาเกลือก็โยกตามตึงหรือยังตึงหรือยัง
หมายความว่าท้องตึงยังเพราะอีกหนึ่งรอบ
เดินอีกสักหนึ่งรอบ
อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเป่านกหวีดแล้ว
นานทีปีหนจะได้มากินกันปีหนึ่งมากินอีกครั้งหนึ่งกินได้
หลังจากที่เราเราเรียบร้อยแล้วเราก็รับประทานอาหารร่วมกัน
นะครับได้นะฮะ